ปีใหม่ไทยมาถึงแล้ว บาปอย่าหาทำเอาบุญนำชีวิตไม่ย่ำแย่ โอ้สิ่งที่ควรทำนี่สำคัญมากๆเลยนะถ้าเรารู้กันโดยเฉพาะสงกรานต์การกลับไปหาครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่สรงน้ำพระหรือสรงอัฐิกระดูกต่างๆเพื่อระลึกถึงปู่ย่าตายายบรรพชนของเราที่ท่านจากเราไปว่าเราไม่ลืมท่านนะถ้าเป็นคนจีนเขาคิดถึงอากงอาม่าคนไทยปู่ย่าตายายของอีสานนอกกับปู่ย่าตายายอีพ่ออีแม่นะทางเหนือทางใต้ก็ว่ากันไปให้ระลึกนึกถึงท่านนะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทานศีลภาวนาเนี่ยต้องให้ครบเลย ทานเห็นไหมตื่นเช้ามาปีใหม่ไทยทำบุญตักบาตรหลังนั้นเราอาจจะไปทำทานกับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราหรือสิงสาราสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาก็ว่ากันไปเป็นการชำระจิตใจของเราให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วย ศีลบางคนนี่เงินทองอาจจะร่อยหรอในช่วงโควิดเราสามารถที่จะรักษาศีลไม่หมดสติเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์อันนี้สำคัญเลยปีใหม่ไทยนะสงกรานต์นะเมาไม่ขับง่วงไม่ขับขับไม่โทรขับไม่แชทสิ่งของจะล้ำค่าที่สุดคือตัวเราที่ไปถึงบ้านด้วยความปลอดภัยไม่ใช่สร้อยแหวนนาฬิกาสิ่งอื่นๆเลยฉะนั้นก็มีศีลมีธรรมศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดหลังจากนั้นต้องเจริญภาวนา ภาวนาก็มีสองอย่างสมถภาวนานั่งสมาธิจิตใจตั้งมั่นหรือวิปัสสนาภาวนาสูงขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งอีกระดับหนึ่งอันนี้ทำให้เกิดปัญญาเลยใคร่ครวญพิจารณาขบคิดและเราก็จะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นในปีใหม่ที่เข้ามาประเพณีดีๆอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทั้งธรรมะมากขึ้นจิตใจดีขึ้นยกระดับจิตวิญญาณความคิดของเราให้ดีขึ้นด้วยคุณโยมนี่คือสิ่งที่ควรจะทำสำคัญที่สุดต้องมีสติอยู่เสมอ คำสอนของพระพุทธเจ้ามากมายย่อให้สั้นที่สุดก็คืออยู่ด้วยความไม่ประมาทก็คือให้มีสตินั่นเองจะขับรถจะเดินทางจะไปไหนในช่วงประเพณีปีใหม่ไทยแบบนี้ต้องมีสติให้มากๆคุณโยมตั้งสติ ก่อนสตาร์ทหรือมีสติในสต็อกเพราะถ้าเราไม่มีสติในสต็อกเดี๋ยวเราจะช็อกและน็อกก่อนหมดสติเจริญพร ไทยชนะหมอชนะเราชนะบุญก็ชนะถ้ารู้จักทำ